ทุกคนเนี่ยต้องการมีความสุขในครอบครัวต้องการให้อภัยกันและกันถามว่ามันทำไมทำไม่ได้ทำไมชมคนรักของตัวเองไม่ได้ทั้งที่วันแรกที่แต่งงานกันเนี่ยโอ้โหรักกันมากดูแลกันมากนะครับ take care กันมากผ่านไป5ปี10ปีทำไมมันเบาหมดแล้วเพราะอะไร บางคนบอกว่าความรักของฉันมันหมดแล้วหรือมันหายไปแล้วหรืออะไรก็ตามแต่ตัวแปรรู้ไหมคืออะไรครับตัวแปรคือชัยฏอนนะไม่ได้โทษชัยฏอนและก็ไม่ยัดเยียดความผิดให้กับชัยฏอนแต่มันคือหน้าที่และ มันเป็นเมกะโปรเจกต์ของชัยฏอนน่ะเป็นโครงการใหญ่ประจำปีของเขาว่าถ้าเขาสามารถให้ครอบครัวใดเนี่ย แยกกันได้เนี่ยหย่ากันได้เนี่ยนั่นคือผลงานที่เขาเป็น best practice ของเขาไปเลย และวันหนึ่งวันใดที่คนผู้ชายดีๆผู้หญิงดีๆมาแต่งงานด้วยกันน่ะวันนั้นชัยฏอนเขาจะร้องไห้อย่างหนักเลยเขาเศร้าที่คนดีเนี่ยมานิกะห์มาแต่งงานกันแต่ถ้าผู้ชายผู้หญิงไปทำซีนากันเนี่ยชัยฏอนยิ้ม ดังนั้นชัยฏอนเนี่ยจะทำทุกอย่างกระซิบกระซาบนั่นนู่นนี่เพื่อให้สามีภรรยาทะเลาะกันหรือคนที่ยังไม่แต่งงานเนี่ยนะครับให้ทำซีนากันเนี่ยให้ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์เนี่ยคือหน้าที่ของชัยฏอนเลย ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะมาแก้ปัญหานะครับในครอบครัวของเราเนี่ยต้องแก้ควบคู่สิ่งที่เรามองเห็นและสิ่งที่เรามองไม่เห็น สิ่งที่เรามองเห็นคำพูดจาดีๆไม่กี่คำเนี่ยทุกอย่างมันดีขึ้น มันดีขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นอยากจะคุยในวันนี้ก็คือเรื่องของชัยฏอนมารร้าย ทำอย่างไรล่ะไม่ให้ชัยฏอนเนี่ยเข้ามา control อารมณ์นัฟซูหรือว่าหัวใจของเราได้เพราะชัยฏอนเนี่ยวิ่งอยู่ในเส้นเลือดของเราเลยนะฮะอยู่ที่มัจริดดัมหะดีษบอกนะฮะชัยฏอนเนี่ยวิ่งอยู่ในเส้นเลือดของเราเลยอะนะครับอยู่ใกล้ชิดของเรามากซ้ายขวามีชัยฏอนด้านหลังเนี่ยในตัวเราชัยฏอนมีอยู่ณเวลานี้ตอนนี้ชัยฏอนก็ยังคงมีอยู่และก็ทำหน้าที่อยู่ ทำอย่างไรล่ะครับจะ protect ปกป้องไม่ให้ชัยฏอนเนี่ยเข้ามาใน ไม่ให้เข้ามายุแย่เราภรรยาของเราหรือลูกหลานของเราได้ สิ่งแรกนะครับอัซการ์ยามเช้ายามเย็น อ่านบทรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบทซิกเกรที่ท่านนบีอ่านยามเช้ายามเย็นมีหลายต้นมากๆปัจจุบันนี้ก็ถูกแปลเป็นหนังสือเล่มเล็กๆที่มีคำอ่านภาษาอาหรับมีตัวภาษาอาหรับคำอ่านภาษาไทยและก็ความหมายพร้อมและพร้อมบอกผลบุญคุณค่าว่าอ่านดุอาต้นนี้ในยามเช้าอัลลอฮ์จะให้อะไรเราในยามบ่ายอ่านดุอาต้นนี้อัลลอฮ์จะปกป้องอะไรเราบ้างอ่านยามเช้าหนึ่งรอบแล้วก็อ่านยามเย็นอีกหนึ่งรอบ นี่คือสิ่งแรกเลยนี่คือสิ่งแรกที่ต้องทำนะถ้าต้องการให้ครอบครัวดีขึ้นอ่านอัซการ์ยามเช้ายามเย็นในหนังสือมีขายตามร้านหนังสือทั่วไปอัซการ์ยามเช้ายามเย็นมีขายนะฮะ อันที่สองต้องทำอย่างไรนะฮะอันที่สองเมื่ออ่านอัซการ์ทุกอย่างแล้วนะครับมาดูในบ้านของเรา มีสิ่งแปลกปลอมหรือไม่ รูปภาพคนรูปภาพสิ่งมีชีวิตตัวดึงชัยฏอนเข้าบ้านถึงแม้เรารับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมันคือเกียรติยศศักดิ์ศรีของครอบครัวแต่ถ้าเอารูปภาพมาแขวนในบ้านถ้ากับว่าดึงชัยฏอนเข้าบ้านเราโดยอัตโนมัติ นะฮะถ้ามีรูปพับเก็บไว้ใส่ลิ้นชักให้เรียบร้อยเอามาใช้เวลาจำเป็นก็พอ นะฮะ ประการต่อมาทำอย่างไรไม่ให้ชัยฏอนเข้ามาในบ้านของเรา อ่านซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์หรือเปิดซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์หะดีษจากท่านหญิงไอชะห์รายงานชัดเจนท่านนบีบอกว่าถ้าใครก็ตามที่อ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์ในบ้านของเขาชัยฏอนจะไม่เข้าในบ้านนั้นโดยเด็ดขาดดังนั้นทุกวันอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์เปิดซูเราะห์บะเกาะเราะห์ตั้งไว้ทั้งวันเลย